สวัสดีครับนี่คือสามเหตุการณ์เวลาเดินทางไกล จะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
เหตุการณ์ที่หนึ่ง กินบนรถเยอะ
ทำไมหมดแล้วอ่ะ
ของกินเราเยอะอยู่แล้วนี่
เหตุการณ์ที่สอง ปวดฉี่ตอนไม่มีปั๊ม
โน่โน่โน่นิวใครจะเข้าห้องน้ำไหมข้างหน้ามีปั๊ม
ไม่ไม่ดีกว่า พ่อปวดฉี่ไปห้องน้ำไหมพ่อ
โอ้ไกลไกลเมื่อกี้ไม่เข้า ตะกี้มันมาปวด
โอ้ย
เหตุการณ์ที่สาม หลับตลอดทาง
โน่โน่ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงถึงถึงแล้วเหรอ
หลับตลอดทางเลยนะ
เป็นไงกันบ้างครับกับสามเหตุการณ์ในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูช่อง Thanakorn Hmowkeo แล้ว ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Thanakorn Hmowkeo เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาทุกวันอาทิตย์นะครับ
I believe I can fly. I believe.